สามเทคนิคแก้ปัญหาแต่งหน้าไม่ติดแป้งไม่เกาะผิวนะจ๊ะ
But I told you so.
สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์จ้ะวันนี้จะเป็นคลิปเทคนิคแก้ไขปัญหาของการแต่งหน้าใครที่แต่งหน้าไม่ติดเป็นคราบเป็นขุยหน้าไม่เกาะเครื่องสำอางเลยแม่ทำไงดีวันนี้เดี๋ยวเจ๊มีเทคนิคมาบอก สามเทคนิคแก้ปัญหาแต่งหน้าไม่ติดแป้งไม่เกาะผิวนะจ๊ะเริ่มจากข้อแรกอย่าปล่อยให้ผิวขาดน้ำจ้ะพูดถึงผิวขาดน้ำผิวขาดน้ำเนี่ยเกิดได้ทั้งในคนผิวแห้งและผิวมันด้วยนะคะทุกคนอันนี้เป็นสิ่งที่พูดบ่อยมากเลยสภาพของคนผิวมันที่ขาดน้ำก็คือเป็นคนที่แบบผิวมันมากน้ำมันเคลือบผิวเยอะมากแต่ผิวข้างใต้มันมีริ้วรอยเหี่ยวว่ะทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะสาเหตุมันก็เกิดจากผิวขาดน้ำนั่นแหละทุกคนแต่ว่าผิวแห้งเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ผิวขาดน้ำอยู่แล้วบวกกับการที่ไม่มีไขมันเคลือบผิวเลยมันก็เลยเห็นความแตกต่างชัดกว่าคนผิวมันนั่นเองนะคะฉะนั้นคนผิวมันที่ขาดน้ำก็จะแบบเข้าใจผิดว่าตัวเองผิวมันก็ไม่ต้องบำรุงหรอกเนี่ยมันก็เลยยิ่งแบบขาดน้ำไปเรื่อยๆหน้ามันก็มันเมือกเร็วกว่าปกติเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ทุกคนกลไกของผิวว่ามันก็จะทำงานง่ายๆเลยก็คือมันจะพยายามปกป้องร่างกายอ่ะไม่ให้เข้าสู่สภาวะอันตรายใช่ป่ะฉะนั้นถ้าเกิดว่าร่างกายมันรู้สึกว่าผิวมันขาดน้ำมากๆเนี่ยมันก็จะพยายามผลิตไขมันมาเคลือบผิวเยอะๆเพื่อไม่ให้ความชุ่มชื้นอ่ะมันแบบระเหยออกไปอย่างในคนผิวแห้งแบบเจ๊ถ้าผิวขาดน้ำมากๆจนผิวปริแตกเนี่ยมันก็เป็นการเตือนสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยผิวไม่ไหวแล้วนะเว้ยต้องรีบบำรุงแล้วและไอ้การแก้ปัญหาของร่างกายของเราทั้งสองอย่างนี้แหละมันคือสิ่งที่เป็นอุปสรรคกับการแต่งหน้าทำให้แต่งหน้าไม่สวยไม่เรียบไม่เนียนเป็นคราบแต่งหน้าไม่ติดต่างๆนะจ๊ะฉะนั้นอันแรกที่ต้องทำสำหรับการแต่งหน้าเลยก็คือต้องบำรุงผิวก่อนเป็นอันดับแรกนะจ๊ะเริ่มจากโทนเนอร์ก็ได้ใครไม่ใช้โทนเนอร์ก็ข้ามไปที่ essence ก่อนได้เลยก่อนเริ่มแต่งหน้านะเจ๊ขอบอกปัญหาผิวของเจ๊ตอนนี้ก่อนคือปัญหาผิวเจ๊ตอนนี้คือเจ๊ไม่สิวนะคะน่าจะเป็นเพราะเปลี่ยนแมสแหละเพราะว่าช่วงนี้เจ๊แบบแมสตัวเดิมที่ใช้อยู่ที่สั่งมาแบบ สามสี่ กล่องมันหมดแล้วก็สั่งแมสใหม่ก็เลยแบบเป็นสิวช่วงเนี้ยช่วงที่แมสปิดอะเป็นเคราอย่างนี้เลยแล้วก็มีสิวประจำเดือนเพิ่งขึ้นเมื่อคืนนี้เลยนะจ๊ะแต่ว่าตัวสิวแมสนี่คือก็รักษามาสักพักแล้วอาการมันก็ดีขึ้นตามลำดับนะทุกคนแต่ว่าความแพ้สิวแมสของเจ๊อะมันจะแพ้แบบเป็นสิวอุดตันหัวเล็กๆเนี้ยก็ต้องรักษาไปด้วยกดไปด้วยนะนะจ๊ะทุกคนจ๊ะสิ่งที่ใช้อยู่นี้เป็นน้ำตบเห็ดชื่อ PICO Biotic X Mushroom Essence นะคะทุกคนคะปกติเจ๊ก็จะใช้เป็นตัวแรกของการเริ่มบำรุงนะคะวิธีการแบบนี้ก็คือใครที่มีความแบบความร้อนใต้ผิวอื่นๆอย่างเช่น นอนน้อยหรือแบบผิวขาดความชุ่มชื้นก็สามารถใช้ได้นะอย่างเจ๊นี่คือช่วงนี้เป็นสิวก็จะแบบยิ่งต้องดูแลผิวเลยอะเออพูดถึงตัวน้ำตบ Pico Mushroom ตัวนี้นะทุกคนเจ๊อะโดนตกมาจากคุณน้อยหนึ่งเมคอัพค่ะคุณน้อยเขามีความฮาของเขาก็ดูแบบหลายคลิปมากเลยนะแต่มีคลิปหนึ่งที่คุณน้อยหนึ่งเขาพูดถึงตัวน้ำตบเห็ดตัวเนี้ยคุณน้อยบอกว่า เนี่ยตั้งแต่ใช้มาเนี่ยตัวนี้เป็น favorite เลยเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสิวอะไรใดๆผิวอักเสบอะไรใดๆใช่ปะพอเจ๊มีปัญหาเรื่องในส่วนของผิวแพ้แมสแล้วก็มีสิวขึ้นเนี่ยเจ๊ก็เลยแบบอ่ะลองใช้บ้างนะจ๊ะน้ำตบเห็ด PicoLotion ตัวนี้นะก็จะช่วยเรื่องลดสิวแต่ว่าให้ผิวที่ฉ่ำวาวคิดค้นโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเขามีตรงนี้เลยว่าเป็น dermatologist tested นะคะก็คือผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังมาแล้วเรียบร้อยคนที่แบบผิวแพ้ง่ายหรืออะไรใดๆเงี้ยก็ใช้ได้ไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดเป็นสกินแคร์ที่เห็นรีวิวใน YouTube เยอะมากใครที่แบบมีปัญหาผิวพรรณหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องปัญหาผิวนะก็สามารถที่จะไปสอบถามในเพจของเขาได้นะเออเพจของเขามีไอ้นี่ด้วยมีวิดีโอคอลปรึกษาปัญหาผิวกับผู้เชี่ยวชาญนะทุกคนเลิศไหมใครมีปัญหาผิวอยู่ตอนนี้แล้วก็แบบว่าเอออยากปรึกษาเงี้ยก็สามารถที่จะเข้าไปวิดีโอคอลปรึกษาเขาได้โดยเดี๋ยวเจ๊แนบลิงก์ไว้ให้นะน้ำตบเห็ดตัวนี้เหมาะกับคนที่อยากลดสิวผิวแพ้ง่ายเป็น seb derm seb derm ก็คือปัญหาของผิวที่มีการผลัดเร็วกว่าปกติทุกคนเป็นผื่นเป็นสิวผดหรือคนที่มีความแพ้ง่ายอย่างเงี้ยตัวนี้ก็คือใช้ได้หมดเลยน้ำตบเห็ด PicoLotion ตัวนี้ก็คือสารสกัดหลักๆเขาจะเป็นสารสกัดจากเห็ดสามสายพันธุ์นะทุกคนที่จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ผิวแข็งแรงกระชับรูขุมขนกระตุ้นพวกกระบวนการการสร้างคอลลาเจนนะจ๊ะทุกคนตัวนี้มีสารที่ชื่อว่าไฟโบแนคติกนะช่วยทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นแน่นฟูแล้วก็ช่วยลดเลือนพวกริ้วรอยด้วยนะคะเพราะว่ามันทำให้ผิวฉ่ำน้ำแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนคะถ้าดูบนขวดเนี่ยจะเห็นคำว่าโปรไบโอติกตรงนี้ทุกคนโปรไบโอติกตัวนี้ก็คือตัวที่จะช่วยรักษาสมดุลความแข็งแรงของผิวนะเพราะผิวมันแข็งแรงแล้วเนี่ยมันจะทนต่อเชื้อโรคได้มากยิ่งขึ้นแล้วทำให้ผิวสุขภาพดีขึ้นแต่อย่างเจ๊ตอนนี้ผิวมันมีความป่วยอยู่ใช่ปะก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ผิวมันแข็งแรงมากๆอ่ะมันจะได้แบบไปสู้กับการอักเสบต่างๆแล้วก็แบคทีเรียต่างๆผิวมันก็จะได้กลับมาสุขภาพดีแล้วก็เป็นปกติเร็วๆนั่นนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าเจ๊ใช้หน้าหากินนั่นเองต้องทำคลิปนะจ๊ะเจ๊ไปอ่านข้างฉลากเข้ามานะคะทุกคนคือนอกจากมีตัวสารสกัดจากเห็ดแล้วมีตัวโปรไบโอติกแล้วเนี่ยเขามี zinc พี ซี เอ ซึ่งตัว zinc พี ซี เอ เนี่ยก็คือตัวที่จะช่วยยับยั้งแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวอะทุกคนแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือมันจะช่วยปลอบประโลมผิวที่มันเกิดรอยแดงจากสิวเนี่ยทำให้ผิวไม่แห้งกร้านนะจ๊ะอีกตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้ผิวแข็งแรงเพิ่มความต้านทานให้ผิวสู้กับพวกเชื้อโรคพวกนี้ได้ดีก็คือเบต้ากลูแคนนะคะทุกคนถ้าในวงการของสกินแคร์เนี่ยถ้าพูดถึงเบต้ากลูแคนทุกคนก็จะรู้กันว่าเป็นส่วนผสมที่แบบแพงมากแต่ว่าในนี้มีส่วนผสมตัวนี้ด้วยนะคะสำหรับน้ำตบเห็ด PicoLotion ตัวนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเจ๊ก็จะมาร์คทิ้งไว้สัก สิบห้า นาทีนะแล้วก็จะมาลงสกินแคร์ขั้นต่อไปนะทุกคนเอออีกอย่างหนึ่งที่เจ๊ชอบสำหรับตัวน้ำตบเห็ดตัวนี้ก็คือปกติแล้วสกินแคร์ที่เป็นขวดๆทั่วไปอ่ะเขาก็จะเป็นแบบขวดแล้วก็แบบจุ่มอย่างนี้ใช่ปะแล้วบางทีพกไปต่างจังหวัดหรือใส่กระเป๋าเดินทางเงี้ยมันก็จะมีความแบบกลัวหกอะไรเงี้ยแต่ของตัวน้ำตบเห็ด PicoLotion นี้ก็คือแบบว่าเขาจะมีตัวหัวล็อกอย่างเงี้ยแบบนี้แล้วก็เวลาใช้เสร็จปุ๊บก็ปิดป๊อกอย่างนี้มันก็จะมีความแบบไม่หกไหลเลอะเทอะนะคะทุกคนก็เป็นอะไรที่แบบเออสะดวกสำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆแบบเจ๊ด้วยเด้อ ขั้นตอนถัดมาเจ๊ก็จะลงเซรั่มนะจ๊ะแต่จะเป็นเซรั่มลดสิวแบบเข้มข้นที่ชื่อว่า With Active บี สาม Zinc พี ซี เอ นะจ๊ะ ตัวนี้เป็นเซรั่มลดสิวสุดเข้มข้นที่มีส่วนประกอบของวิตามิน บี สาม หรือไนอาซิดามายนะทุกคน สี่เปอร์เซ็นต์ เลยเว้ย แล้วก็ตัวนี้จะช่วยลดเลือนจุดด่างดำหรือพวกรอยแดงให้มันดูจางลง แล้วก็ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ตัว Zinc พี ซี เอ หรือ บี เอช เอ ที่เขาใส่มาเนี่ยจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวอย่างสมดุลทุกคนแล้วก็ทำให้เซลล์ผิวตายอ่ะหลุดออกแต่ไม่ทำให้ผิวบางนะแล้วก็ช่วยดูแลปัญหาสิวไม่ให้เกิดกลับมาซ้ำซากเลยทุกคน ตัวนี้ช่วยคุมความมันบนใบหน้าที่เป็นสาเหตุหนึ่งของสิวด้วยนะจ๊ะ นอกจากนั้นตัวนี้ยังมี ceramide ที่เป็นแบบ skin barrier เกราะป้องกันผิวมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน ไอตัวเกราะป้องกันผิวเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีความแข็งแรงขึ้นใช่ปะมันก็ทำให้ผิวอะลดการระคายเคืองแล้วก็ป้องกันสิวเกิดใหม่ลดผดลดผื่นไม่ให้มันกลับมาเกิดซ้ำซากได้อีกนะจ๊ะ นอกนั้นก็จะมีสารสกัดจากใบบัวบกที่มีสารแบบ antioxidant ทำให้ช่วยลดการเสื่อมของเซลล์แล้วก็กระตุ้นให้แผลสามารถสมานตัวได้เร็วขึ้นนะทุกคนก็มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆด้วย ถ้าคนผิวมันเนี่ยลงสกินแคร์สองชนิดนี้ก็คือจะได้ความชุ่มชื้นจะได้ความแบบว่าลดน้ำมันบนใบหน้าด้วยแล้วก็จะได้ในเรื่องของการช่วยควบคุมการเกิดสิวด้วยแต่สำหรับผิวแพ้ง่ายแบบเจ๊ก็จะได้ในเรื่องของลดการเกิดใหม่ของสิวแล้วทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะจ๊ะคนผิวมันก็คือจะไปลง primer หรืออะไรต่อก็คือได้เลยแต่สำหรับเจ๊ผิวแห้งเจ๊ก็จะลงตัวนี้เป็นวิตามิน face base ของ Bobbi Brown นะจ๊ะเพื่อที่จะให้ผิวมันมีความแบบว่าติดเครื่องสำอางมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะตัวนี้ก็จะเป็น base makeup ของเจ๊ในลุคนี้จ้ะพูดถึงตัวน้ำตบเห็ด PicoLotion ตัวนี้กับตัว With Active บี สาม Zinc พี ซี เอ ตัวนี้นะตอนที่ใช้เนี่ยเจ๊เก็บผลก่อนแล้วหลังใช้ให้ดูด้วยนะคะจะเห็นว่าผิวของเจ๊ก่อนใช้ก็คือเป็นสิวมีสิวอักเสบมีสิวอุดตันขึ้นอยู่นะคะทุกคนผิวตอนนั้นก็จะแบบมีความร้อนใต้ผิวสูงมากแล้วก็กดสิวกันเป็นว่าเล่นเลยนะจ๊ะเจ๊ก็เริ่มใช้ตัวน้ำตบเห็ด PicoLotion ตัวนี้กับตัว With Active บี สาม Zinc พี ซี เอ ตัวนี้นะจ๊ะก็ใช้มาเรื่อยๆนะก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของผิวหน้านะคะว่าตัวสิวหรือการอักเสบของผิวมันมีการลดลงแล้วก็พวกรอยแดงจากสิวรอยดำจากสิวเนี่ยมันก็จะมีความแบบเออจางลงด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นตัวน้ำตบแล้วก็ตัวเซรั่มที่แบบถ้าเกิดว่าใครมีการแบบว่าเออแพ้แมสหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการใส่แมสมันก็จะมีความแบบหมักหมมมีความอับชื้นมีใช่ป่ะการเกิดสิวแมสมันเป็นอะไรที่แบบเกิดได้ง่ายมากเลยนะเรายิ่งอย่างเจ๊คือแบบผิวไวต่อการเปลี่ยนแปลงเงี้ยเปลี่ยนแมสทีนึงอะไรทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็มาอีกแล้วค่ะสิวก็ต้องเปลี่ยนตัวสกินแคร์ตามไปด้วยนะคะก็สองตัวนี้ไม่เสียแรงที่คุณน้อยหนึ่งเขาการันตีมานะคะคือดีมากจริงทำให้การอักเสบของสิวแบบว่าลดลงเร็วมากแล้วก็ผิวกลับมาเป็นปกติได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะคะคุณสองตัวนี้นะคะ ระหว่างที่รอสกินแคร์ทุกอย่างซึมลงไปใต้ผิวเนี่ยเจ๊ขอพูดถึงเทคนิคที่สองที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องการแต่งหน้าไม่ติดและแป้งไม่เกาะผิวนะจ๊ะเทคนิคที่สองก็คือการลดความร้อนใต้ผิวนั่นเองนะคะทุกคนการลดความร้อนใต้ผิววิธีแรกที่เจ๊ทำเมื่อกี้นี้ก็คือการมาสก์หน้าใช่ปะแต่ว่ามันจะมีอีกหลายๆวิธีเลยที่จะทำให้ผิวมีความแบบเย็นลงได้นะคะอย่างแรกเลยก็คือจิบน้ำบ่อยๆค่ะทุกคนเพราะว่าการจิบน้ำบ่อยๆจะทำให้ผิวเย็นขึ้นนะคะทุกคนคะโดยเฉพาะคนที่พักผ่อนน้อยต่างๆเนี้ยก็จิบน้ำบ่อยๆจะฉี่บ่อยสักหน่อยนึงในช่วงแรกๆแต่ก็ต้องยอมเพราะไม่งั้นร่างกายมันจะยิ่งแบบมีความร้อนสูงแล้วก็เสี่ยงกับการอักเสบหรือเกิดเอฟเฟกต์ต่างๆกับผิวของเราตามมานะจ๊ะหรือก่อนแต่งหน้าเนี่ยจะใช้สเปรย์สำหรับผิวหน้าหรือสเปรย์ที่ช่วยเสริมในการแต่งหน้าให้มันติดทนยิ่งขึ้นอ่ะก่อนก็ได้นะทุกคนแล้วก็แต่งเสร็จปุ๊บก็ใช้ makeup fixer เนี่ยลงอีกทีนึงมันก็จะทำให้เมคอัพแบบเกาะผิวดียิ่งขึ้นแป้งติดผิวดียิ่งขึ้นอีกเทคนิคสำคัญสำหรับเจ๊เลยนะก็คือเวลาอาบน้ำเสร็จปุ๊บอะเจ๊จะไม่เออระเหยรอให้ผิวแห้งนะเจ๊จะแบบซับหน้าให้มันหมาดแล้วก็ลงสกินแคร์ต่อเลยเพราะว่ามันจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของเราได้ดีกว่าการปล่อยให้ผิวหน้ามันแห้งไปแล้วเราก็มาลงอ่ะทุกคนเทคนิคที่สามอย่าลงเครื่องสำอางตอนที่ผิวหน้าเปียกค่ะทุกคนพูดเลยว่าไม่ว่าเครื่องสำอางจะแพงแค่ไหนดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าลงตอนที่ผิวหน้าเปียกๆก็คือเหมือนเอาแผ่นแรปอาหารนะคะมาโปะหน้าเข้าไว้จากนั้นก็ลงเครื่องสำอางแพงๆของเราลงไปปะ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 และมันไม่ลงผิวหน้าเลยจ้ะเพราะว่ามันลอยอยู่บนน้ำที่มันเปียกๆนั่นเองเปรียบเสมือนที่มันอยู่บนฟิล์มถนอมอาหารที่เจ๊แรปหน้าอยู่เนี่ยเห็นปะแล้วพอมันเจอน้ำต่างๆมันก็ไหลย้อยลงมาง่ายกว่าปกติเพราะมันไม่ผนึกกับผิวดึงออกฟึบอ่ะวิธีการที่จะทำให้ฟิล์มบางๆบนหน้าเราหรือความชื้นบนหน้าของเรานั้นน้อยลงง่ายมากนะคะก็คือใช้ตัวทิชชู่บางๆนะคะทิชชู่แล้วก็แบบดึงออกมาอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยเป็นให้เป็นแผ่นเดี่ยวๆนะแล้วก็ซับลงไปบนผิวหน้าเพื่อให้ความชื้นของผิวเนี่ยมันลดลงหรือถ้าเกิดว่าใครมีฟองน้ำแต่งหน้าก็ซับออกด้วยฟองน้ำแต่งหน้าก่อนอย่างนี้นะคะฟองน้ำมันจะมีรูพุนไงฟองน้ำก็จะช่วยแบบว่าเก็บเอาความชื้นความมันส่วนเกินต่างๆของผิวเนี่ยออกไปได้นะคะก่อนแต่งหน้าเพื่อที่ทำให้ไม่มีความชื้นหรือน้ำลอยอยู่บนผิวนั่นเองนะจ๊ะและเมื่อผิวพร้อมในการแต่งหน้าแล้วพอแต่งเสร็จก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ และนี่ก็คือ สาม เทคนิคการแก้ไขปัญหาแต่งหน้าไม่ติดแป้งไม่เกาะผิวจากมาดามเม้าท์นะคะทุกคนคะขอสรุปรวมอีกครั้งหนึ่งเทคนิคแรกเลยก็คืออย่าปล่อยให้ผิวขาดน้ำนะจ๊ะงานสกินแคร์ต้องมาใครที่มีปัญหาผิวขาดน้ำก็หาสกินแคร์ที่มันเติมน้ำให้ผิวนะคะทุกคนคะแต่ก็เลือกตามประเภทผิวถ้าเกิดคนผิวแห้งอาจจะเป็นสกินแคร์ที่เติมน้ำให้ผิวแล้วเพิ่มตัวครีมหรือน้ำมันที่เคลือบผิวไม่ให้ความชุ่มชื้นมันเสียไปส่วนคนผิวมันก็อย่าลืมเติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยความมันบนผิวมันจะได้ไม่เยอะมากจนเกินไปนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาแบบเจ๊ปัญหาสิวอุดตันปัญหาสิวอักเสบหรือใส่แมสแล้วเป็นสิวแมสอากาศร้อนแล้วเป็นสิวผดนะคะตัวที่เจ๊ใช้อยู่สองตัวนี้ก็คือแนะนำเลยนะเพราะว่าจากผลการใช้งานของเจ๊นั้น จะเห็นเลยว่าผิวมันมีความดีขึ้นมาก ตอนแรกเจ๊หวั่นด้วยซ้ำนะว่าสิวมันจะหายช้าเพราะผิวเจ๊แห้งใช่ป่ะ แล้วพอเป็นสิวเทียนานเหมือนกันนะ แต่ว่าพอใช้ตัว VIKKA Skincare ในตัวน้ำตบเห็ด PicoLotion ตัวเนี้ยคู่กับ Vit Active บี สาม Zinc พี ซี เอ ก็คือแบบโอ้ผลออกมาดีว่ะ สมกับที่น้อยหนึ่งป้ายยามาจริงๆ แล้วก็มีรีวิวเยอะมากใน YouTube นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมองหาสกินแคร์ที่ช่วยในเรื่องของการลดสิวให้ผิวฉ่ำวาวเติมน้ำให้ผิวด้วย แต่ว่าไม่มันนะคะ ก็คือตัวนี้เลย เห็นบล็อกเกอร์ผิวมันรีวิวกันมาเยอะแล้วนะคะ วันนี้เจเป็นตัวแทนของผิวแห้งมารีวิวให้ดูด้วยนะคะ ก็ทำออกมาได้ดีมากผิวแห้งแบบเจก็ love เลยค่ะคุณ ส่วนเทคนิคที่ สอง ก็คือลดความร้อนใต้ผิวให้ได้มากที่สุดนะจ๊ะ ในเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตก็ลดการนอนดึกแล้วก็จิบน้ำบ่อยๆผิวมันจะได้เย็นลงนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครมีอาการอักเสบของผิวก็อย่าลืมดูแลรักษาให้ผิวมันแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ทุกคนคะ และสำหรับใครที่ผิวแห้งแบบเจ๊อาจจะเพิ่มกับการมาสก์หน้าเข้าไปก่อนแต่งหน้าเพื่อให้ผิวมันชุ่มชื่นขึ้น ใช้สเปรย์สเปรย์ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ลดความร้อนของผิวหน้าก่อน แล้วก็ล็อกด้วย fixer makeup fixer ที่เป็นสเปรย์หลังจากนั้นนะคะอ๋อคนผิวมันก็ใช้ได้นะ เพราะว่า makeup fixer มีทั้งคนผิวแห้งและผิวมันเลยอะมันก็จะทำให้แต่งหน้าติดดียิ่งขึ้น และข้อสุดท้ายนะจ๊ะ เวลาลงสกินแคร์รอให้มันซึมลงไปให้ความเปียกบนผิวมันหายไปก่อนค่อยลงชั้นต่อไป และถ้าเกิดแต่งหน้าอย่าลงรองพื้นหรือแป้งบนผิวหน้าที่เปียกเป็นอันขาดเพราะมันก็จะแบบมีน้ำลอยบนผิวแล้วก็เปรียบเสมือนมีพลาสติกมากั้นผิวกับตัวรองพื้นอยู่ มันก็จะทำให้มีความเป็นคราบง่ายแป้งไม่ติดผิวนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือเทคนิคง่ายๆ สาม ข้อที่เรามักมองข้าม แต่ถ้าเกิดว่ากลับมาใส่ใจแล้วเจ๊มั่นใจว่าทุกคนจะแต่งหน้าออกมาได้ดีไม่เป็นคราบแล้วก็ติดผิวแน่นอนจ้ะส่วนสิ่งที่เจ๊ใช้ทั้งหมดในคลิปนี้ แล้วก็แหล่งซื้อแล้วก็ราคานะคะ เจ๊จะใส่ไว้ให้ใน description หรือไม่ก็ใต้คอมเมนต์นะคะ ทุกคนก็สามารถไปดูได้ แต่เจ๊ก็จะเลือกตัวที่แบบว่าไม่ได้มีราคาสูงมาก แล้วก็ทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะ อย่างตัวสกินแคร์เงี้ยเจ๊ก็เลือกตัวนี้มาเพราะว่าราคาไม่ได้แรงนะคะ ทุกคน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ ตอนนี้มีโปรอยู่ด้วย ถ้าเกิดไม่ได้ใช้มาสก์หน้าอย่างเจ๊ที่แบบใช้เยอะๆเมื่อกี้นี้นะ ใช้แบบเป็นน้ำตบเฉยๆเนี่ยก็ใช้ได้ประมาณเดือนสองเดือนเลยนะ เพราะว่าปริมาณเขาบรรจุมาเยอะด้วยนะคะ ทุกคนคะตัวอื่นๆเดี๋ยวเจ๊ใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์อีกทีนึงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเจ๊ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์แก่คนดูบ้างไม่มากก็น้อยนะจ๊ะอยากให้ทำคอนเทนต์ไหนอีกก็บอกกันไม่ได้คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะแต่ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไว้ใน YouTube นะคะใครดูใน Facebook Fanpage ก็อย่าลืม follow เห็นโพสต์ก่อนเข้ามาไลค์คอมเมนต์แชร์กันบ้างเขาจะได้ให้เราเจอกันนะคะเพราะไม่งั้นไม่ขึ้นฟีดแน่นอนนะจ๊ะลาไปก่อนค่ะทุกคนสวัสดีจ้ะ บาย